โอ้ หมึกกระเบิด <laughs> ศุกร์ ที่แปด
คุณพ่อเพิ่นก็บอกเนาะค่ะว่าขอโทษ
โอ้ย
เอฟ ซี เด้อจ้ะนะคะงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ
เป็นของพ่อวังสามขา
วิ่งลูดนะคะ
โอ้ เป็นชุดบนล่างคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ให้มาชุดรวมเลยเป็นชุดบนล่าง งวดนี้ให้มาสี่กับเก้าค่ะ ปากกาก็เริ่มจางลงจางลง
เอาหมึกแดงเลยหมึกแดงเขียนเลยเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นจะไปเห็น หมึกแดงเขียนโลด
บ่เอาหมึกแดงเอาหมึกอันนี้เขียนรถ พอเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ ก็เห็นอยู่ดอกค่ะ
จ้ะ
<laughs> เอาให้มาหกคู่เนาะจ้ะ จะมี สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด แล้วก็ หลักเก้าก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด ท่านผู้ชม เพิ่นเน้นมาเนาะค่ะ เน้นที่หลักสี่ เด่นสี่รองเก้าเด้อจ้ะ
ค่ะ
เด่นสี่รองเก้า แล้วก็เน้นมาให้ สี่สอง กับสี่เจ็ด
เน้นสองคู่ป่ะค่ะแม่หมู
แม่นจะไม่เก็บ
ค่ะ
เน้นสองคู่เด้อจ้ะ
ค่ะ
เอา
กะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยเนาะค่ะ แนวทางนะคะ ของ คุณพ่อวังสามขานะคะ ลาวพัฒนานะคะ สรุปนะคะ สรุปแนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์วันที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แนวทางของคุณพ่อวังสามขานะคะ คุณพ่อก็ฝากมาบอก เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดคนมักเลขเด้อจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ งวดนี้นะคะ มาแนมเบิงอีกรอบนะคะ เพราะว่าคุณพ่อว่าขอแก้ตัวใหม่นะคะ วิ่งรูดบนล่าง สี่กับเก้านะคะ จับคู่ให้ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะ เน้นที่สี่นะคะ เน้นที่สี่ มีสี่สองกับสี่เจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ มักเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ ลาวพัฒนานะคะ วันศุกร์นี้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆ โชคหมานกันสุขุสุขคนก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดกับบ่มีหยังหลายนะคะ แค่เอาแนวทางมาแบ่งปันทางช่องไว้ทะแนมเบิงนะคะ กับพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ